มึงวันนี้มาทำราดหน้าทะเล หมูหมักกินกัน เส้นมาม่าเอาไปลวก ต้มให้สุก พอสุกแล้วเราก็ตั้งกระทะผัดกระเทียม เอากระเทียมขึ้นก่อน ผัดเสร็จแล้วกระเทียมขึ้นก่อน เราเอาเส้นลงไปผัด ใส่ซีอิ๊วหวานด้วยนะมึง จะอร่อยหอม ผัดสักพักหนึ่ง ให้เส้นมันคลุกเคล้าเข้ากับซีอิ๊วหวาน สักพักหนึ่งก็เอาขึ้นก่อน เอาเตรียมเครื่องครบทุกอย่างแล้ว หมูหมักเตรียมพร้อมแล้ว 2 ชั่วโมง เตรียมกระทะมึง เตรียมเครื่อง เตรียมกระทะ เอาขั้นตอนต่อไป ผัดผักก่อน ผัดผักปรุงซอสใส่รสดี ให้ผักสุกก่อน ให้ผักมันสลดนะมึง แล้วก็เอาขึ้น แล้วก็เอากระเทียมที่เราผัดตอนแรกมาผัดในกระทะอีกทีนึง ให้มันหอม ได้ที่แล้วก็เอาน้ำใส่ลงไป เพื่อเตรียมจะทำราดหน้า ตั้งกระทะไว้ รอสักพักหนึ่งให้น้ำมันเดือด ปรุงรสให้เรียบร้อย ที่เราเตรียมไว้ เตรียมหมูหมักที่เราหมักไว้ลงไป มีไข่ใส่ในหมูหมักด้วย ให้หมูมันนุ่ม รอให้หมูสุกก่อน คนนิดนึง พอหมูเริ่มสุกเราก็ใส่ผักที่เราผัดไว้ลงไป มันจะอร่อย สูตรนี้ รอให้น้ำเดือด รอให้ผักกับหมูเข้าที่สักแป๊บหนึ่ง คนหน่อย คนหน่อย ให้หมูกับผักมันเข้ากัน น้ำหวานๆ จะได้ออก เอา เราก็ใส่หมึกกับกุ้งลงไป เพราะหมึกกับกุ้งมันสุกง่าย ใส่ทีหลัง เขี่ยหน่อย เขี่ยให้มันน้ำร้อนมันทั่วกุ้งกับหมึก ให้น้ำมันเดือดสักพักหนึ่ง เราก็ผสมแป้งไว้แล้ว เราก็ใส่แป้งลงไปเรียบร้อยแล้ว เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ราดหน้าหมูหมักทะเลรวมมิตร อร่อย สูตรนี้ ลองทำกันดูเพื่อนๆ เชียบ กินได้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว น่ากินไหมคะ
ราดหน้ารวม